กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อพี่เอี้ยงกาญจนาคงชงค่ะ เป็นนักศึกษาหลักสูตรหกเดือน แล้วก็หลักสูตรเจ็ดปีค่ะ จากสถาบันวิชชารามค่ะ พี่เอี้ยงจะมาส่งการบ้านเรื่อง คิดเปลี่ยนความ <laughs> คิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนะคะ คือเหมือนตอนที่ป้าเอสส่งอะค่ะว่า <coughs> พอของป้าเอสเวลาเพื่อนทักว่าผมขาว เราก็จะสะเทือนใช่ไหมคะ ของพี่เอี้ยงเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ประจำเลยค่ะ ชอบทักว่าไม่เห็นสวยเลยมึง <laughs> กูเห็นน้องๆอยู่สวยทั้งนั้นเลยเขาว่าอย่างเงี้ยขอโทษนะคะที่พูดคำนี้ออกไป เขาก็บอกว่าเอาแล้วเป็นไงอ่ะไม่สวยแล้วเป็นไง เขาก็บอกว่าก็น้องๆน้องๆตัวเองอ่ะสวยทุกคนไปดูสิแล้วตัวเองคนเดียวอ่ะทั้งบ้านไม่เห็นสวยเลย บอกไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่สวยก็ไม่เป็นไร เห็นอยู่ได้มาจนอายุป่านนี้แล้วอ่ะ บอกแล้วทำไมไม่ทำไม่สวยแบบน้องอ่ะ ก็บอกไม่ต้องไม่จำเป็นอยู่แบบเรียบง่าย สบายใจจัง ไม่เห็นต้องไปทุกข์ร้อนกับเรื่องการแต่งตัวเลย น้องจะสวยก็ให้น้องสวยไปสิ น้องเขาเขาชอบสวยก็ให้เขาสวยไป เราอยู่แบบเรียบๆบ้านๆสบายดี แล้วก็เรานิสัยดี ถามเพื่อนว่าเพื่อนชอบไหม ชอบเราไหมที่เรานิสัยดี เพื่อนเพื่อนบอกว่า <laughs> ชอบสิ ชอบที่นิสัยดี ว่าเท่าไหร่ก็ไม่เคยโกรธเลย <laughs> เจอทุกครั้งเพื่อนจะว่าทุกครั้ง แล้วก็ไม่เคยโกรธกันสักครั้งเลยค่ะ แล้วเพื่อนคนนี้ก็จะเป็นภาษาให้ แต่ว่าไม่เคยโกรธเพื่อนเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราเกิดมาไม่สวยในหมู่บ้านขี้เหร่กว่าเพื่อนเลยค่ะ <laughs> แต่แม่บอกว่าขี้เหร่ก็ไม่เป็นไร เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ อ๋ออันนี้ดีที่สุดเลยนะคะเราการที่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้เนี่ยค่ะ ดีที่สุดแล้วนะคะ อนุโมทนากับพี่เอี้ยงค่ะ ใจที่ไร้ทุกข์ใจที่มีแต่ความยินดีเบิกบานเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนมาพากเพียรกันอยู่นะคะเพราะเราไม่พอเราไม่มีกิเลสแล้วเราก็จะมีแต่ใจที่มีแต่ความยินดีเบิกบานนะคะ อนุโมทนากับพี่เอี้ยงนะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ